คนไทยเข้าไปที่ร้านอาหารไปขอโทษขอโพยเจ้าของร้านเจรจาชดเชยค่าเสียหายให้แล้วนะครับแต่ว่าฝั่งของคูเวตหายแนบไปเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวต้องรอนะครับเพราะว่ามีการลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้แล้วต้องพึ่งตำรวจในพื้นที่พัทยาช่วยจัดการตามตัวมาให้หน่อยครับ
อืม
คุณผู้ชมคะวันนี้ สิบ สิงหาคมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญเลยนะคะถ้าเกิดว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดเราจะมีคนที่ดูแลเราแบบใกล้ชิดนั่นก็คือกำนันกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ โดยในวันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีนะคะนับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของไทยนั่นก็คือวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ทรงพระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ที่บ้านเกาะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งนับถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เป็นเวลาระยะเวลาถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านถือเป็นเสาหลักแห่งแผ่นดินผู้ปฏิบัติงานดูแลท้องที่และมีความใกล้ชิดกับประชาชนเป็นอย่างมากกระทรวงมหาดไทยร่วมเชิดชูเกียรติและศักดิ์ศรีของผู้ปฏิบัติงานที่เสียสละอยู่ข้างประชาชนอย่างใกล้ชิดในทุกสถานการณ์จึงได้มีการมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่กำนันและผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์โดยผ่านการคัดเลือกให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนับว่าเป็นฟันเฟืองด่านหน้านะคะที่สำคัญของกรมการปกครองในการรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดจนการดูแลความมั่นคงปลอดภัยในระดับตำบลระดับหมู่บ้านเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรอย่างใกล้ชิดรวมถึงการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี พร้อมสนับสนุนช่วยเหลือการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนอย่างทั่วถึงนับเป็นนกลไกสำคัญในการผลักดันการพัฒนาประเทศให้บรรลุเป้าหมายสู่ความเจริญอย่างยั่งยืนสืบไปโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดตลอดจนผลงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กำนันผู้ใหญ่บ้าน ดอท คอม ค่ะบางคนบอกว่าอยากได้การจัดการบริหารที่ดีไหนไปดูซิคนที่เขาได้รับรางวัลเนี่ยเขาทำอะไรกันมาบ้างจะได้เอามาเสนอให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ของตัวเองนะคะโอ้โหนี่
อืม
นี่เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านใกล้ชิดกันมาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ใช่
ยาวนานเนาะ
เออ
อืม
นะนะนึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกบอกผู้ใหญ่บ้านบอกกำนัน
อืม หากำนันผู้ใหญ่บ้านก่อน
ถูกต้อง
ใช่
พักครู่เดียวฮะและช่วงหน้าพลาดไม่ได้โจรมิติใหม่เขาไม่ใช้ปืนแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เขาใช้ฟอกกี้แบบฉีดน้ำอะ
หือ
ฟอกกี้ไปจี้ชิงทองแล้วได้
ได้เหรอ
เออ
ไปสองล้านเลย
เอ้า
โอ้โฮ
นะ
เหนื่อยเกลียด
น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
อร่อย
ไม่ต้องพูด ลองเลย
เค็มไม่โดดแต่อร่อยโดด ของดีซื้อเลยเนาะ
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
คันต้องคา คันต้องคา คันจากเชื้อราต้องคาเนสเทน โอดีที่มีตัวยาไบโฟนาโซลฆ่าเชื้อราลดการอักเสบทาวันละครั้งคาเนสเทนโอดี
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้น ใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอมถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ อร่อยการันตีซองนี้รสดีเมนูพะโล้เข้มข้น confirm
ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอมีตัวยา สองสี่ ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะแต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้นใหม่ Sunsilk Natural
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เมื่อก่อนเคยคิดนะครับว่าใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยปากก็สะอาดทั้งนั้นแต่ผมเพิ่งมารู้นะครับว่าปากสะอาดจริงๆเป็นยังไงก็ตอนที่ใช้เทพไทยนี่แหละครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับ
รู้ยังฟันโอมีแบบเหลี่ยมแถมมีรสใหม่ butter และชิป ฟันโอสแควร์อร่อยลองเลย
เอส พี แอล แบรนด์แรกและหนึ่งเดียวในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ได้รับการรับรองการเลี้ยงแบบไม่ใช้ยาปฏิชีวนะจาก เอ็น เอส เอฟ รวม สาม ผลิตภัณฑ์ทั้งหมู ไก่ ไข่
แดดไม่มีซักกี่ทีก็เหม็นอับซ้ำซากหมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Breeze Excel Active Fresh มีเทคโนโลยี Anti Odor ช่วยลดปัญหากลิ่นอับซ้ำซากผ้าสะอาดไม่เหม็นอับ หอม Fresh แม้ไม่มีแดด Breeze Excel Active Fresh ลองเลย
เปิดได้สวยมากครับเลี้ยงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้ว
กำลังพลาดจังหวะสำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่าก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอมีตัวยา สองสี่ ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Honda City อี เอช อี วี ใหม่ Sport Premium กว้าง แรง ประหยัด ปลอดภัยกับ Honda Sensing แรงล้ำ ประหยัดครบคำตอบของวันนี้
นี่แกช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหน ฉันเทียบมาให้แล้วว่าถูกชัวร์คือมีแจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมีส่งฟรีด้วยนะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
กาแฟอาราบัสสปีด ทรี in วัน
หอม หอม
ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีด
หอม
เข้มคุ้มค่าท้าลอง
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบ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 ถึงใจถึงห้ารสชาติ โอ้โห บ้านพังแบบนี้แก้ด้วยเวเบอร์ เวเบอร์ ผลิตภัณฑ์ที่ช่างเชื่อใจเจ้าของบ้านเชื่อมั่น คาเฟ่อเมซอน กาแฟที่แฟร์กับคนทั้งโลก ยาสีฟันดรวีช่วยลดการเสียวฟัน หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เซอร์เทนตี้ นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ครับติดตามข่าวกันต่อ
อืม
วันนี้มีความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจนะฮะก็คือเรื่องกินเหล้า
อืม
เวลากินเหล้ามันจะเมากันทุกที
เออ
อ๋อ
เมาแล้วบางทีเอ้ยใครวะ
ทำไมครับ
จำหน้าไม่ได้
เออ
พอจำหน้าไม่ได้ก็มีเรื่องมีราวกัน
ครับ
นะฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีครับ เนี่ยสภาพ